สวัสดีครับวันนี้พูดคุยเรื่องต้นไม้บ้างเพราะช่วงเดินทางที่ผ่านมาในช่วงเดือนมกรากุมภา จนเกือบจะค่อมเข้ามามีนาคม ก็ไม่เคยเห็นต้นไม้ชนิดนี้ออกดอกก็เกิดความสงสัยอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะต้นอะไรดอกสวยงามหลายคนก็บอกว่าเป็นต้นประดู่ต้นประดู่เราก็สงสัยเอ๊ะประดู่มีสีแบบนี้ด้วยหรือก็เลยต้องกลับมาสืบค้นข้อมูลแล้วก็มาดูเรื่องไม้ดอกไม้ประดับโอ้มันคือต้นประดู่จริงๆแต่ปัญหาคือว่า มันเรียกว่าประดู่แดงหรือในชื่ออื่นที่คนภาคกลางหรือกรุงเทพมหานครเรียกว่าวาสุเทพนั่นเองต้นที่มองเห็นนี่ก็เป็นไม้ต้นที่ใหญ่มากใหญ่พอสมควรเป็นเรือนยอดแผ่กว้างกิ่งรู่รงใบนะครับใบประกอบแบบขนนก ออกสลับใบย่อย 3-5 ใบรูปไข่วงรีหรือรูปใบหอกดอกสีแดงออกเป็นช่อตามกิ่งเป็นกระจุกเต็มไปหมดและก็จะออกฝักฝักนี้ก็มีเมล็ดสามารถขยายพันธุ์โดยเมล็ดสำหรับประดู่แดงก็ต้องบอกว่าเป็นไม้ยืนต้นที่มีดอกงดงามอีกชนิดหนึ่งของฤดูกาลระหว่างเดินทางสวัสดีครับ